1 2 3โทรตามลูกค้าได้เลยนะลูก
เบิ้ลหมูยอเจ๊หนึ่ง
เบิ้ลหมูยอเบิ้ลกุ้งเบิ้ลไข่ปูนะคะ นี่เลย
ลูกเดียวเยอะเนื้อจะเยอะนะเจ๊หนึ่งใช่
เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปูพิเศษนะคะกุ้งพิเศษ3นะคะคูณ3เนาะแล้วก็หมูยอคูณ2นะคะหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะบวกผลไม้รวมกระท้อนมองไม่เห็นแล้วนะคะ จ้าเรียบร้อยค่ะฉ่ำๆกันไปเลย จ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้านี่แหละ กินหมดจำได้ไหมว่าเราเบิ้ลไข่เยี่ยวม้าแล้วกินไม่หมด
ใช่ป่ะ
<laughs> เรานึกออกเลยพอสั่งเงี้ย จำได้สิเพราะเบิ้ลคูณ3พอเจ๊มองตอนแรกมองหน้าไม่เท่าไหร่นะยังไม่คุ้น
ขอบคุณครับ
เมนูต่อไปนะคะยำผลไม้รวมกระท้อนนะคะกุ้งสุกพิเศษนะคะไข่ปูพิเศษหมูยอพิเศษบวกหมึกไข่แล้วก็ไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะ หมึกไข่
นิดนึงช้านิดนึงเพราะว่าแบบมันเยอะ
หมึกไข่
ช้า
หมึกไข่กุ้งสุก 1 2 3โทรตามลูกค้าได้เลยนะลูก
เบิ้ลหมูยอเจ๊หนึ่ง
เบิ้ลหมูยอเบิ้ลกุ้งเบิ้ลไข่ปูนะคะ
เจ๊หนึ่งชวนคุยหน่อย
นี่เลย
เข้า เดี๋ยวเพลงเข้าใช้ไม่ได้เสียดาย
ฉ่ำๆเลยนะคะนี่เมนูนี้ อลังการมาก กับเมนูกระท้อนผลไม้รวมนะคะอันนี้ เปลี่ยนใจกินกระท้อนไม่ครูอร่อยนะ ไม่เปรี้ยวนะมันเป็นพันธุ์ทองกำมะหยี่เปลือกมันนิ่ม
ลูกเดียวเยอะนะเนื้อจะเยอะนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวมันจะฝานข้าวโพดไปข้างล่าง
กดได้เลยนะจ๊ะ นี่
นี่ไงอยู่ข้างหลังแล้วลูก
บีบีบี เจ๊หนึ่งประชาสัมพันธ์หน่อย
เกี่ยวกับอะไรเอ่ยอ๋อ on tour เหรอคะ
ไม่รับเมื่อคืน
on tour นะคะสิงหาคมอะค่ะไปกันแน่นอนเลย10 11 12นะคะแล้วก็สามารถจัดส่งออนไลน์ได้นะคะเลือกเมนูช่วงอาทิตย์สัปดาห์ต่อไปนะคะเปิดออเดอร์รอบต่อไปก็สามารถสั่งกระท้อนมาได้นะคะถ้ารอบไหนไม่มีเจ๊หนึ่งก็จะแจ้งตอนสั่งมาเลยว่ามีไม่มีนะคะ
อาทิตย์หนึ่งเปิดรับกี่รอบ
หนึ่งรอบค่ะ จะส่งทุกวันจันทร์นะคะของก็จะถึงวันถัดไปค่ะไม่เกินวันพุธนะคะของจะได้รับแล้ว
เกาะสั่งได้ไหมเกาะ
ได้หมดค่ะข้ามเกาะก็ได้ห้ามข้ามประเทศอย่างเดียว
ข้ามประเทศต้องมารับ
ใช่จะมารับฝั่งไทยใช่ค่ะ
ชายแดนเอา
มารับรอยต่ออย่างเช่นลาวนะคะประเทศลาวก็สามารถรับได้
ก็เราเขาก็มารับที่ไหนนะเจ๊หนึ่งที่เขามาเราอะ
อุดรธานีค่ะ
อุดรเนาะ
อุบลหรืออุดรเนี่ยเจ๊หนึ่งจำไม่ได้แต่ลูกค้าข้ามมารับนะคะเพราะมันใกล้กัน
โอ้ เป็นไงครูเป็นไงอยู่นะ น่ากลัว
ดูคนกินดิ
ถ่ายได้นะครับมาถ่ายได้จ้ะ
ไม่เห็นกระท้อนแล้วนะ คิวที่7อยู่ไหมคะ7
ข้างหลังไหม เก้าจอ เรียงลำดับไม่ถูกเลยเจ๊หนึ่ง
นี่พิเศษไข่ปูอีกนะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูไข่ปูพิเศษนะคะกุ้งพิเศษ3นะคะคูณ3เนาะแล้วก็หมูยอคูณ2นะคะหมึกไข่ไข่เยี่ยวม้าเค็มค่ะบวกผลไม้รวมกระท้อนมองไม่เห็นแล้วนะคะ จ้าเรียบร้อยค่ะช่ำๆกันไปเลย จ้า เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้านี่แหละ
คนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า โดน
กินหมดจำได้ไหมว่าเราเบิ้ลไข่เยี่ยวม้าแล้วกินไม่หมด
ใช่ป่ะ
<laughs> เรานึกออกเลยพอสั่งเงี้ย จำได้สิเพราะเบิ้ลคูณ3พอเจ๊มองตอนแรกมองหน้าไม่เท่าไหร่นะยังไม่คุ้นพอเห็นไข่เยี่ยวม้าจำได้ว่าเบิ้ลไข่เยี่ยวม้าแล้วตกใจ
พี่แกชอบสั่งอลังๆเลย
<laughs> ใช่ ตอนนั้นเขามาวันเสาร์ไหมน่าจะเป็นวันเสาร์
สั่งจนเจ๊หนึ่งจำได้เลยเหรอ
350 500
เจ๊หนึ่งบอกราคานิดนึง
200สักครู่นะจ๊ะ
สั่งตาม
700 850กระปุกนี้850 บาทจ้า
โอ้
1,400 1,500ค่ะ 1,500 เท่ากับยกร้านเลย 1,500 บาทจ้ะ
รอบที่แล้วโดนไปเท่าไหร่พี่อะ รอบที่แล้วสั่งเท่าไหร่ครับ
ก็สองกระปุกแบบนี้เนาะแต่จำไม่ได้แล้วล่ะ3กระปุกนะ แต่รู้สึกว่าให้เบิ้ลอ่ะเจอไข่เยอะมาเบิ้ลเข้าไปตกใจ
โอ้รอบที่แล้ว2,500
<laughs> เยอะค่ะเยอะมากคิวที่7อยู่ไหมคะ กับเมนูหมึกไข่นะคะไข่ปลาหมูยอแซลมอนนะคะกุ้งทูโทน ไม่เล็กเหมือนกันนะอันนี้ หมึกไข่นะคะหมูยอ ต่อด้วยกุ้งสุกนะคะ กุ้งสุก กุ้งสด ต้องเพิ่มน้ำยำแล้วเนาะ ไม่ไหว
ก้อนนะ
500 650
เราแกส่งให้ฟิวมัน
ใส่ชื่อเบอร์โทรไว้ด้วยนะคะ
ผมก็ของ
คิวที่8อยู่หน้าร้านไหมคะ ยอด650 บาทจ้า
เดินไปเลยข้างๆเลยลูก
จ้าสักครู่จ้ะใจเย็นเดี๋ยวให้ครบจ้ะ
เสียตังค์แม่แล้วไว้ไหม
เสียตังค์แล้วทำให้อยู่แล้วจ้ะจะเพิ่มอะไรอีกไหมคะ <laughs> ใจเย็นเย็น ได้ค่ะ ยังเพิ่มได้อีกนะยังมีพื้นที่ว่าง
แค่นี้ก็จบแล้วเนี่ยโอ้โหอลัง
เยอะอยู่ค่ะ กินทานกี่ท่านคะ2 คน จะหมดไหมนะวันนี้
ตัดเลยลูก ตัดน้อย
เรียบร้อยค่ะ กับเมนูหมึกไข่นะคะไข่ปลาแซลมอนนะคะหมูยอกุ้งสุกกุ้งสดนะคะ นี่ผักรวมค่ะฉ่ำๆไปเลย จ้า จ้ะก็จะเป็นเมนู3ไข่บวกไข่แดงเค็มนะคะ
คิวที่3แยกน้ำยำ
ใส่กระป๋องไอ้นี่ลูก ข้าวคั่ว
เขียนว่าคิวที่3แยกน้ำยำ
ไม่ต้องเขียนแล้วรู้แล้ว
เอาอะไรสั่งได้เลยนะคะ
แล้วก็แอดเพิ่มด้วยไข่แดงนะคะ เอาให้ใช้เงินเป็นใช่ไหมเอาให้หมดเลย
ใช่ อย่าให้เหลือ จะได้ขายหมดเร็ว
<laughs> ยินดีค่ะ <laughs> เรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่ค่ะก็คือไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะแล้วก็แอดเพิ่มด้วยไข่แดงเค็มก็เลยกลายเป็น4ไข่จ้า นี่เลยฉ่ำๆเลย ไข่แดงน่ากินมาก จ้ะเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ลูกช้อน2ชุด
เดี๋ยวมาเอานะคะ
จ้า สามไข่บวก
สามไข่อย่างเดียวเลยจ้ะ
อะไรเจ๊หนึ่ง
<laughs> สามไข่บวกผักรวมเนี่ย อันนี้3ไข่บวกผักรวมนะคะลูกค้ามีสั่ง2เมนู3ไข่มาตรฐานร้านเลย สำหรับออนทัวร์นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครูเอาอะไรจ๊ะจดยังจดได้ยัง
ต้องจดใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องเขียนเลย
หลายคิวไหมคะ
3ได้ 3คิว
สาม
สำหรับออนทัวร์นะคะเซ็นทรัลนครปฐมนะคะเจอกัน10 11เซ็นทรัลไม่ใช่เซ็นทรัลนครปฐมเซ็นทรัลศาลายานะคะเจอกัน10 11 12นะคะ3วันเท่านั้นนะเป็นงาน on tour ของตลาด on tour ผู้หญิงทำมาหากินนะคะนี่เรียบร้อยจ้า ยอด500บาทจ้า
โอ้โหว่าวอีก ไม่ปอจะมาก่อนหรอ
ใช่มันก็จะมาเตรียมของเตรียมอะไรเพราะคนเยอะไง
โอน500
ยอด500ลูก
เข้าแล้วนะ
เอา19เอาไป
เข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
18 81
โอ้
คิวที่19ให้หน่อย คิวที่19
บินที่19
กูเขียนให้หน่อยว่าเอาเพิ่มเอาเป็น2ชุด
ที่ปากกาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเหมือนกันนะแต่เอา2
มันคือกล่องนั้นน่ะ กล่องนี้ก็หยุดแล้ว โซ่อีกวัน
ได้ไหมได้อยู่นะ สักครู่นะใจเย็นเดี๋ยวให้ถ่าย <laughs> ถ้าถ่ายไวเดี๋ยวเก็บค่าถ่ายนะ <laughs> ยังทำไม่เรียบร้อย
ว้าว เดี๋ยวให้พี่ก่อนเดี๋ยวตากล้องพอที่หลัง
ฉ่ำๆเลยกับยำผลไม้รวมปลาแซลมอนพิเศษนะครับบวกปูม้าใช่ค่ะ
เดี๋ยวใส่กิ้งเลยนะ
นี่เลย
ให้ลูกค้าโซมหน่อยไป
จะสุ่มแม่ค้านะเดี๋ยวใหญ่กว่ากระปุก
แค่นี้ก็ใหญ่พอแล้ว
จ้ะ
เจ๊หนึ่งมา เรียบร้อยกับยามาเลยเจ๊หนึ่ง
จ้า เรียบร้อยกับยำผลไม้รวมปูม้าแซลมอนพิเศษจ้า
จ้าเรียบร้อยจ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับกับยำยกร้านนะครับ ยกร้านก็อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ สำหรับยำยกร้าน มีทั้งหมด 13 อย่างนะเจ๊หนึ่งนะ พี่เขาสั่งหลายหลายอย่างมากเลย เขาบอกว่า 16 คนนะเจ๊หนึ่ง
มายกแก๊งเลยเหรอ
ยกแก๊งเลย
ยกหมู่บ้านมาใช่ไหม
ยกหมู่บ้าน
หมู่บ้านกระเทย อุ้ย
<laughs> เยอะมาก
อย่ามานำลายลูกค้าใช่นะ มึงโผล่หน้าเข้าไปในไลน์ลูกค้า ในกล้องเลยนะมีผลนะอนาคตนะ มึงโผล่หน้าเข้าไปในกล้องเพิ่ม ช่องทาง
จ้าเอ๋ <laughs> ขอบคุณคุณมากเลยนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่แค่กล่องแรกนะ แต่เขาสั่งหลากหลายนะครับสั่งหลายอย่างเลย ทีแรกอ่านบิลก็ตกใจโอ้โหว่าทำไมสั่งเยอะจังออกเข้ามา16ท่านนะ
เข้ามาทั้งหมู่บ้านจ้ะ
<laughs>
มาจากหมู่บ้านอะไรคะ ชิแลนด์เหรอ
อลังมาก
เอาอะไรเพิ่มไหม
โอ้โหจะเอาอะไรเพิ่มเปล่า
ไม่ได้สั่งเผื่อพี่พลนะ ไม่ได้สั่งเผื่อพี่พล
ใส่ไม่ถูกเลย
จ้ะต้องจดแล้วก็รอค่ะประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับแม่
ครึ่งชั่วโมงอะค่ะจ้ะ จ้ะจะมีคิวให้ลูกค้าใส่เบอร์โทรให้หน่อยนะจ๊ะ หมู่บ้านเนี่ยพี่เจน รับลูกค้าให้เจ๊หน่อย
<laughs>
จ้าเรียบร้อยค่ะ
นี่
กับเมนูยำยกร้านจ้า
อ่า
เขาไม่รับเหรอ เขาไปนวดอยู่เปล่า จ้า จะจดด้านหน้าเลยค่ะกระดาษอยู่ด้านหน้าแหละค่ะลูกค้า
แป๊บนึงชื่อเร็วๆลูก แป๊บนึงนะครับ ไปเลย
เมนูต่อไปนะคะลาบสี่ไข่บวกม่อนนะคะแล้วก็บวกกุ้งสุกค่ะ กุ้งสุกก่อนเลย
เออ
ไข่แรกเลยค่ะหมึกไข่นะคะ มีกุ้งสุกและหมึกไข่ นี่เป็นเมนูลาบนะคะ
ตกไม่จริงหรอกตกแบบนี้เดี๋ยวก็
คืออะไรแล้ว
ของรับของลูก
12รับของจ้ายอด500 บาทจ้า สแกนด้านหน้านี้เลยค่ะลูก
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมให้
ของคนไหนกลับบ้าน
เขาเสื้อขาวลูกเดี๋ยวแม่วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวแม่หยิบให้
ว่ากลับต่างจังหวัด มันต้องแช่ล้างโฟมไหมอะ อยู่ได้กี่วันได้ไหมอยู่อีก
ถ้าแช่ลังโฟมไว้กี่วัน
ถึงวันรุ่งขึ้นได้ไหม
ถ้าแช่ลังโฟมไว้อยู่
ถ้าไม่ได้แช่อะไรมันก็อยู่ไม่ได้เลยพี่มันต้องแช่ตู้เย็นไม่โอเคค่ะไม่100%
ไว้วันพรุ่งนี้อ่ะได้ไหม
มันไม่100%ไง จ้ะ
ลังโฟมไว้
เพราะว่ามันจะมีพวกของสุกของสดแต่ถ้าอยู่ในลังโฟมอ่ะมันจะ100%ค่ะ 3-4 วันก็อยู่ได้จ้ะ
นี่นะคะ500ค่ะโอนแล้ว500
จ้า
คนไหนเนี่ย
จ้ะ นู่นเสื้อขาวอะข้างหลัง เดี๋ยวสักครู่นะคะ น้องเดินออกไปเลยลูก ลาบสี่ไข่บวกม่อนบวกกุ้งสุกนะคะนี่ฉ่ำๆไปเลย ฉ่ำๆกันนะคะ
โอ้
โอ้ตอนนั้นนี่แฟนคิวปะ
นี่ค่ะลาบสี่ไข่นะคะบวกกุ้งสุกบวกแซลมอนจ้า
บัตรคิวอยู่นั้นปะ ได้จะได้กินหน่อยค่ะ
จ้ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สักครู่นะคะ
ครับปิดเดี๋ยวจะหนึ่ง
จ้า นี่ฝากคลิปนี้นะคะเจ๊หนึ่งฝาก on tour ด้วยนะคะเดือนสิงหาคมนะคะ10 11 12นะคะแล้วก็เจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะคะฝาก YouTube ฝากเพจฝาก TikTok ด้วยนะคะสามารถติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ เราจะมีคลิปดีๆให้ดูกันทุกวันถ้ามีตากล้องขยันนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ ค่ะ ทานกี่ท่านคะ ทานกี่คน ใช่ ห้าคนลูก ทั้งหมดยอดของน้องปอย4 600 800 บาทค่ะลูก สแกนได้เลยจ้ะ14ค่ะ14ไหมคะ เพิ่มเติมอะไรไหมคะ เพิ่ม ปกติใส่ให้อยู่แล้วค่ะในผล